ในคลิปนี้แก้วจะพาคุณผู้ชมมารับชมการตีวอร์ลีกวันที่หนึ่งแก้วจะตีสองหมายชมกันเป็นบ้าน สิบสี่ และ สิบห้า วันนี้เราจะใช้สูตรมังกรไฟฟ้า ก็อยากให้ผู้ชมรับชมนะครับว่าแก้วจะได้สามดาวหรือไม่นั่นเองโดยวันนี้นะครับเราเจอแคนมาเลเซียนะครับชื่อแคนว่า ที เอช มารายานะครับเป็นแคนที่โหดมากๆเลยนะครับเขามีบ้าน สิบห้า นะครับน่าจะทุกหลังเลยนะครับตั้งแต่บ้านล่างจนถึงบ้าน บ้านสุดท้ายเลยนะครับบ้านล่างไปด้านบนเลยนะครับซึ่งของเรานะครับมีบ้าน สิบสี่ สิบห้า นะครับพอดีว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราเลือกหลีกมานะครับทำให้รอบนี้เนี่ยเราเจอยากเลย ก็วันนี้ก็ต้องสู้นะครับไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ไม่ยอมแพ้นะครับนั่นหมายความว่าบ้าน สิบสี่ ของแก้วนะครับจะเจอกับบ้าน สิบห้า แก้วก็ถูกบ้าน สิบห้า ของเขานะครับมาตีได้สามดาวเลยก็แน่นอนนะครับว่าเขาเป็นบ้าน สิบห้า นะครับก็ตีบ้าน สิบสี่ ได้สามดาวไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับมังกรไฟฟ้าสุดแรกนะครับเราจะใช้สูตรนี้เลยซึ่งบ้าน สิบสี่ กับ สิบห้า นะครับแก้วจะเล่นไม่เหมือนกันก็เป็น <laughs> คำใบ้นะครับว่าผู้ชมต้องต้องดูทั้งสองตาเลยโดยสูตรแรกนะครับเราใช้อาคมด้วยกับนะครับเป็นอ่าเป็นสูตรยอดนิยมเลยนะครับเวลาที่เจอบ้านทรงบล็อกเบดครับหรือว่าทรงกล่องเนี่ยก็สามารถที่จะใช้อาคมด้วยกลับได้เลย แล้วก็มีนางฟ้าไปเยียวยาควีนนะครับมีทางฝั่งของมังกรไฟฟ้าเจ็ดตัวนะครับบอลลูนแปดตัวฐานแคนนะครับก็เลือกที่จะใช้ซูเปอร์มังกรและบอลลูนนะครับยาผ้ายาพิษแล้วก็ศิลาจอมถล่มนะครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านที่เจอกัน ว่าเป็นอย่างไร โดยบ้านที่เจอนะครับก็จะเป็นบ้านสิบห้าที่ ตันใช้ได้เลยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านสิบห้าตันหรือยังนะครับน่าจะตันแล้วนะ ก็แคนนี่โหดมากเลยนะครับเป็นแคนมาเลเซียเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเข้ายังไงแกเห็นว่าเครื่องกวาดอากาศนะครับปล่อยไปด้านซ้ายสองป้อมเลยนะครับแล้วก็บ้านอยู่ด้านขวานะครับเป็นทรงกล่องเนาะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้ควีนเนี่ยโจมตีกับป้อมพูด้านซ้ายด้านขวาได้นะครับโดยการที่เราเข้านะครับเราจะหวังเพียงแค่สองดาวนะครับเพราะว่าบ้าน สิบสี่จะบ้าน สิบห้านะครับแล้วเป็นบ้าน สิบห้า ตันด้วยการที่จะทำสองดาวได้นะครับก็ยากแล้วนะครับสามดาวยิ่งยากมากๆเลยโอเคเมื่อเราช้านะครับเราไปลุยกัน ก็นี่เลยนะครับเราจะเข้าแก้วจะใช้ควีนไปด้านบน ก็ใช้ควีนลงไปนะครับแล้วปล่อยนางฟ้าลงไป สามตัวเลยนะครับเพื่อที่จะเยียวยาให้กับควีน ควีนจะลงมานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันก็ควีนจะเข้าไปนะครับอย่าไปถึงป้อมเอ็กโบนะไม่สู้ดีนะครับเราเลือกไปที่อาคมเรียกกลับเลย ควีนจะลงมาโจมตีไปที่ป้อมพูนั่นเองแล้วก็เราจะได้ป้อม ด้านซ้ายมานะครับแก้วคิดว่าแก้วจะ อ่าเรียกกลับเลยนะครับตรงนี้เลย แล้วก็มาด้านขวานะครับเราใช้ควีน ลงไปนะครับตรงนี้แล้วก็ปล่อยคิงนะครับลงไป เราสามารถที่จะใช้บอลลูนนะครับเข้าไปได้ แล้วก็ปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไป ศิลาฟูเดนครับใช้ยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย แล้วก็แช่ไปที่ด้านในเลยนะครับโอเคเราจะเข้าไปครับจากนั้นเราใช้ยาบ้าลงไปเพิ่ม แล้วก็เราใช้ skill คัมภีร์ต่างฟูเดนเลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้ยาบ้าลงไปด้านซ้ายได้นะครับเพื่อที่จะเข้าไป ตรงกลางครับเราใช้ยาแช่ไปที่สารวาเลยนะครับแล้วก็จะเข้าไปด้านในกัน โอเคเราสามารถที่จะไปต่อได้นะครับโดยแก้วจะแช่ไปที่สารวานั่นเองขออีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับจะได้สองดาวเราต้องการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับฉะนั้นถ้าเราเข้าไปนะครับแก้วมองว่าแก้วจะใช้ เจนะครับลงไป แก้วปล่อยเจลงไปตรงกลางละกันนะครับโดยเราเตรียมพิษไว้ ก็มีพิษอยู่นะครับสามารถที่จะใช้กับผู้กล้าได้ตอนนี้เราผ่านมาแล้วนะครับสองดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าภารกิจของเรานะครับสำเร็จแล้วนะครับเพียงเท่านี้แก้วก็พอใจแล้วนั่นเองเจ๊จะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะชิ่งไปได้ แก้วชิ่งไปนะครับแล้วก็จะลงไป เราได้มาสองดาว หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับยาพิษเอามา <laughs> ไม่ได้ใช้นะครับก็ถือว่าว่าเยี่ยมเลย มาชมไม้ที่สองกันต่อนะครับแก้วจะโจมตีบ้านลำดับที่หนึ่งชมกันครับแน่นอนว่าจะต้องเป็นบ้านสิบห้าตันนะครับเป้าหมายของเราคือทำสองดาวแล้วก็หวังสามดาวนะครับแต่ว่าต้องเก็บสองดาวชัวร์ๆครับโดยสูตรที่ใช้เราจะใช้เป็น super minion ซูเปอร์พ่อมดล่องหนโคนแล้วก็ทำการใช้ทหารที่เป็นมังกรไฟฟ้านะครับแก้วดูมาจากช่องบูปินเนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปอ่าสแนมเลยนะครับโดยเราจะเข้าไปนะครับก็จะเข้าด้านขวานะครับแล้วก็จะมาใช้ super minion นะครับคนเข้าไปที่บ้านก็หวังว่าเราจะได้บ้านนั่นเองแล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องได้นะครับสองดาวต้องได้แล้วค่อยว่ากันนะครับว่าเราจะได้สามดาวไหมโอเคแก้วพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปโจมตีกัน ก่อนนี้เลยนะครับเราจะเข้าไป ก็ก็จะใช้ทางฝั่งของ สุนัขน้ำแข็งครับลงไปก่อน แล้วปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไปนะครับเราใช้บอลลูน บอลลูนมังกรไฟฟ้านะครับลงไป ตรงนี้เลยนะครับเราใช้ฟูเดนลงไป โอเคสุนัขน้ำแข็งครับจะเป็นตัวแทงให้แล้วเราสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับก็จะใช้เรือหอรบเข้าไปนั่นเองแก้วใช้เรือหอรบเข้าไปนะครับแล้วก็จะเข้าไปแล้วนะครับบอลลูนสามารถที่จะดึงกับดักมาได้นะครับเราสามารถที่จะใช้ skill คัมภีร์มตะได้นะครับแล้วก็จะเข้าไปนะครับเราสามารถใช้ ยาบ้าลงไปได้นะครับแต่แก้วยังไม่ได้ใช้แก้วแช่ไปก่อนหนึ่งทีนะครับแล้วก็จะ ทำการใช้ น้ำยาล่องหนลงไปนะครับปล่อย ยาบ้า ยาโคน ล่องหนลงไปนะครับเราไปไม่ถึงบ้านนะอาจจะพลาดได้นะครับเราใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วก็จะทำการ ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับตรงนี้เลย โอเค แล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับกับการโจมตี โอเคเราจะเข้าไปนะครับเราจะต้องเข้าที่บ้าน ซึ่งด้านล่างครับทางฝั่งของ สาวโมนานะครับเหลืออยู่นะครับดูเหมือนว่าทรงนี้จะทรงอย่างแบดเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปกัน โดยแก้วใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไป แก้วปล่อย คิงยักษ์ใหญ่ควีนแก้วปล่อยยาบ้ายาแช่ลงไปนะครับแล้วก็ใช้ บอลลูนลงไปนะครับคือแก้วหวังที่จะเอาสามดาวเลยนะครับไม่รู้ว่าทำได้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันคิงจะเข้าไปนะครับแล้วก็โกแข็งจะมาไทแคนครับจะมาหาเรานะครับเราก็จะโจมตี แล้วควีนจะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้เจ๊ลงไปได้นะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้บ้านเลยสิ คือเราจะเข้ายังไงดีนะครับเพื่อที่จะเก็บบ้านให้ได้ เพราะว่าบ้านมีอาคมร่องหนอยู่ด้วยนะครับอาจจะยากเหมือนกันเราใช้เจนะครับเข้าไปที่ เครื่องยิงหินเลยครับเพื่อที่จะโจมตี แล้วก็มังกรน้อยนะครับสามารถที่จะตัดทางด้านซ้ายด้านล่างได้นะครับเราเข้าไปคิงใช้มาลิกทูดาไปแล้ว แล้วก็เจ๊จะลงมานะครับเราต้องใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับส่วนเจ๊จะเข้าไป คิงก็คงต้องปล่อยปล่อยเขาไปนะครับเราใช้ มินเนี่ยนลงไปด้านซ้ายนะครับแล้วคิงเป็นอมตะนะครับแล้วก็จะโจมตีให้นะครับส่วนเจ๊จะไปด้านขวานะครับที่เสาลาวานะครับเราอาจจะต้องใช้น้ำยาล่องหนนะครับลงไป เพื่อที่จะโจมตีกับเสาลาวานั่นเองเรามีนักล่าหัวนะครับที่ใช้ได้ ก็สามารถที่จะเก็บเปอร์เซ็นต์ได้นะครับแก้วลงไปด้านล่าง แล้วควีนครับมัวแต่โจมตีกำแพงครับยังไม่ลงมาเลยเจ๊เข้าไปน้ำยาล่องหนนะครับแล้วก็มาด้านล่าง ก็จะเข้าไปนะครับไปที่ด้านขวานะครับแต่เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับเราอาจจะไม่ได้สามดาวนะครับมาดูกันว่าแก้วจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่านะครับเรามี skill หายตัวนะครับที่ใช้ได้เวลาเหลืออีกสิบห้าวินาทีสุดท้ายนะครับควีนมาที่บ้าน เรามี stun ไปของดิกกี้นะครับที่จะ stun ไปและโจมตีบ้านได้นะครับแต่ว่าเวลาไม่พอนะครับแล้วแก้วก็ยังเล่นสูตรนี้ได้ไม่ดีนะครับทำให้แก้วจบไปที่สองดาว แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการโจมตีบ้านสิบห้านะครับเหลือเป็นเสาโมนานะครับที่เราโจมตีไม่ได้ก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยสองตานะครับแก้วตีได้สองดาวทั้งสองไม้เลยนะครับกับการใช้ทางฝั่งของมังกรไฟฟ้านั่นเองเดี๋ยววันที่เหลืออยู่นะครับแก้วจะสลับปรับสับเปลี่ยนครับไปใช้สูตรอื่นก็ฝากคุณผู้ชมเข้ามารับชมได้นะครับต้องมีสักวันต้องมีสักวันที่แก้วจะได้สามดาวยังไงก็ร่วมรุ้นและเป็นใจให้แก้วด้วยนะครับส่วนผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลัง วางแผนจะตีบอลครับแก้วอยากจะให้ผู้ชมวางแผนให้รอบคอบนะครับแล้วก็เช็คฐานให้พร้อมเช็คฐานแคนให้พร้อมนะครับแล้วก็อัดเลยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสามดาวนั่นเองก็หวังว่าผู้ชมจะได้สามดาวกันนะครับวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ